เอียดทั้งหมดเนี่ยไปประชุมต่อแน่นอน เห็นพี่บุ๋มผมสวยแบบนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะฮะคงอยากที่จะมีผมสวยแบบพี่บุ๋มวันนี้คุณจอยกับพี่ใหม่มีสิ่งดีๆมาแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องผมสวยต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณใหม
ส่วัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ใหม่มีหนึ่งประโยคนะคะ มาบอกคุณผู้ชมนะคะว่า ชอบแบบไหนก็เลือกเอา แต่ถ้าชอบแบบเราก็ต้องรักษาให้มันดีๆ เหมือนกับว่าเราต้องรักษาเส้นผม
อืม
ถ้าหากว่ารักษาเส้นผมไม่ดีมันก็หลุดมันก็ร่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม
วันนี้ใหม่ตั้งใจมาโชว์ผมมาอวดผมของตัวเองค่ะ เพราะว่าผมของใหม่นะคะ เป็นแบรนด์แรกเจ้าแรกที่กล้าหวีผมโชว์แล้วก็กล้าดึงแบบนี้
โอ้โฮ
เพราะว่าผมของใหม่เป็นผมจริงไม่ปลูกไม่ต่อแล้วก็ไม่ได้ใช้ hairpiece นะคะ
อืม
และต้องบอกเลยค่ะว่าคนเราเนี่ยผมร่วงวันหนึ่งเนี่ย10 20 30 เส้นเป็นเรื่องปกติมากๆ ธรรมชาติสุดๆค่ะ
ค่ะ
แต่ที่มันผิดปกติคือมันร่วงเสร็จปุ๊บมันไม่ยอมงอกงามขึ้นมาใหม่
อา
มันกลายเป็นคนผมร่วงหัวล้านโดยปริยายไปเลยค่ะ
ค่ะ
และต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของผมร่วงไม่มากก็น้อย เกิดมาจากหลายสาเหตุปัจจัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุก็เกี่ยวนะเนี่ย 43 และใกล้จะ
อืม อาใช่ๆค่ะ
50 แล้วค่ะแล้วก็ฮอร์โมนหลังคลอดหรือว่าความเครียดต่างๆ
อืม
ค่ะกรรมพันธุ์ค่ะ รวมทั้งสารเคมีต่างๆ ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสเปรย์คุณใหม่ตัวเนี้ยของใหม่สุคนธวานะคะ ลดผมร่วงแล้วก็เพิ่มผมหนาค่ะ ขวดเนี้ยใหม่สุคนธวาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวไม่มีหุ้นส่วนไม่มีใครจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์ และถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าเอาคำว่า KM นะคะ มาอยู่ข้างหน้า product แน่นอนค่ะ ต้องย้อนนิดนึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยใหม่เป็นนางร้ายมา 23 ปีแต่ณปัจจุบันค่ะใหม่พลิกบทบาทตัวเองค่ะ
อืม
กลายมาเป็นผู้บริหารแบรนด์คุณใหม่อย่างเต็มตัวค่ะ แล้ววันนี้ใหม่ตั้งใจมาทำอะไรตั้งใจที่จะทำสเปรย์คุณใหม่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ผลลัพธ์บนหนังหัวของตัวเองก่อน
อืม
ต้องบอกเลยค่ะวันนี้ใหม่ใช้เองใช้จริงใช้ก่อนใคร มาบอกผลลัพธ์ชัดๆ บนหนังศีรษะของตัวเองให้ทุกคนได้รู้กัน จุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้ว่าเฮ้ยใหม่สุคนธวาเป็นคนหัวล้านคือภาพผมกองนี้
ค่ะ โอ้โฮ
มันร่วงอยู่ที่พื้น แม่บ้านบอกว่านายนายไม่ได้ฝุ่นเลย กวาดมาได้แต่ผมหยิบขึ้นมาปุ๊บตกใจค่ะ
เป็นกระจุก
เพราะว่ากลายเป็นคนเสียความมั่นใจเสียบุคลิกภาพมันร่วงเงี้ยร่วงจนแบบห่างเป็นทางรถไฟเห็นนางหัวขาวๆวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะ แม่ลูกสองอายุ 43 ฮอร์โมนหลังคลอดมีความเครียดด้วยแน่นทุกอณูค่ะและอีกรูปหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ชุดแดงไข่ดาว 3 ฟองค่ะ ซ้ายก็ทยอยมาค่ะ กลางก็ทยอยมาค่ะ ขวาก็ทยอยมาเห็นไหมคะ จอนก็ทยอยมาค่ะ ไม่พอค่ะนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ข้างหลังลุงลัง และอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสินค้าดีหรือไม่ดีนะคะ ให้ดูที่ผลลัพธ์หนังหัวเจ้าของแบรนด์แล้วเนี่ย
นี่ไง
ถ้าใช้ครบเซ็ตผมจะค่อยๆ ดกดำหนาแน่นอนค่ะ ใหม่ฉีดสเปรย์ผมคุณใหม่ทุกวัน แล้ววันนี้กล้าท้าคุณผู้ชมเลยค่ะว่า ถ้าใครก็ตามนะคะ เคยเจอใหม่เดินเข้าคลินิกปลูกผมนะ เอารูปตรงนั้นมาทักท้วงได้เลยเพราะว่าใหม่เนี่ยผมขึ้นเอง
อา
ผมเนี่ยขึ้นจริงเพราะว่าสเปรย์คุณใหม่ด้วย วันนี้ต้องบอกเลยว่าสเปรย์คุณใหม่เนี่ยเป็น
ค่ะ
3 in 1 ค่ะลดผมร่วงนะคะ แล้วก็เสริมสร้างให้ผมเกิดใหม่ค่ะ รวมทั้งเป็นสเปรย์น้ำหอมผมค่ะ เขาเรียกกันเลยว่าเป็นสเปรย์กลิ่นสปา น้ำสเปรย์ของใหม่ขายความแตกต่างไม่ใสไม่เหมือนน้ำเปล่าค่ะ สีม่วงเข้มข้นนะคะคักๆแบบนี้ค่ะ จากอัญชันสดและแห้งค่ะ และต้องบอกเลยเดี๋ยวดูตามคลิปนะคะ ใหม่เนี่ยลงพื้นที่เองค่ะ แล้วก็คัดสรรสิ่งดีๆ มาใส่ใจทุกรายละเอียด ดูทุกขั้นตอนอยากจะเอาอัญชันที่ดีที่สุดมาใส่อยู่ในขวดนี้แล้ว และบอกคุณผู้ชมเลยค่ะ มีวินัยฉีดนะคะ ฉีดไปเลยเช้าและก่อนนอนร่วงตรงไหนฉีดตรงนั้น ฉีดได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางหัวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องล้างออกค่ะ ตามง่ามต่างๆนะคะ หรือว่าผมแตกปลายค่ะ และกลิ่นหอมที่สุดในท้องตลาด หอมแบบธรรมชาติด้วยค่ะ โทรมาเลยค่ะที่ 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะที่ @ คุณใหม่ เห็นผลลัพธ์ชัดเจน ลูกผมจะค่อยๆทยอยขึ้น รากผมเนี่ยมันจะค่อยๆแข็งแรงกระตุกได้แบบนี้ เพราะอะไร เพราะว่าสารสกัดที่ใหม่อัดแน่นอยู่ในขวดนี้ขวดเดียว และอย่างที่ใหม่บอกขายความแตกต่างไม่เหมือนใครใหม่เป็นเจ้าแรกเลยค่ะ ที่รวมสารสกัดสีดำ4ชนิดอยู่ในสเปรย์ผมคุณใหม่ที่นำเข้ามาจากเกาหลีมีอะไรบ้าง ไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำมีโสมเกาหลีมีอัญชันที่เห็นไปค่ะ มีสารสกัดนำเข้าจากเยอรมันและสารสกัดที่มันอัดแน่นที่มันทรงพลัง ที่ทำให้ผมของคุณค่อยๆทยอยขึ้นกว่า 20 ชนิด วันนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนผมร่วง หัวล้านผมบาง ต้องนึกถึงสเปรย์คุณใหม่ขวดขาวโลโก้ดำเลย และวันนี้ค่ะใหม่ไม่ได้มาแค่สเปรย์ผมคุณใหม่ แต่วันนี้ใหม่มาพร้อมกับแชมพูคุณใหม่ของใหม่สุคนธวาด้วย เติมสต็อกให้ได้แค่ 200 ขวด 200 เซตเท่านั้นโทรมาเลยค่ะ 021141888 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ @ คุณใหม่ วันนี้โปรโมชั่นค่ะ 1 แถม 2 จริง ๆ แล้ว 3 อย่างเนี้ยเกือบ 6,000 แต่ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 939 วันนี้ได้อะไรไปบ้าง คุณจะได้สเปรย์ผมคุณใหม่ 2 ขวดค่ะ ใช้ได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ
ค่ะ
และคุณยังจะได้แชมพูคุณใหม่ไปเลยค่ะ 1 ขวดค่ะ จ่ายแค่ 939 หนัก ๆ มากแบบนี้ แชมพูเนี่ย 200 ml สเปรย์เนี่ยขวดละ 100 ml ค่ะ ส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางค่ะ และอยากให้ดูค่ะ สีเนื้อแชมพู สีสวยม่วงอัญชันค่ะ หอมมากเหมือนกันใช้คู่กันยิ่งหอมค่ะ สารสกัดมีอัญชัน มีขิง มีมหาดมีใบชาเขียว ช่วยกระตุ้นการงอกงาม ให้เส้นผมเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่อย่างแข็งแรงค่ะ พิเศษนะ วันนี้บอกเลยค่ะ แบรนด์คุณใหม่เทหมดหน้าตัก ซื้อ 1 เซตที่บอกไปนะคะ แบบนี้ 939 คุณมีสิทธิ์แลกซื้อค่ะทรีทเมนต์คุณใหม่ในราคา 99 บาท ซึ่งราคาเต็มอยู่ที่
โอ้โฮ
1,990 วันนี้อยากให้กล้องซูมมาค่ะ ว่าเนื้อขาวละเอียดมากค่ะ และอย่างที่บอกคืออะไรไหมคะ เข้มข้นแบบนี้คว่ำได้เลยค่ะ ไม่ไหลไม่ใสเป็นน้ำนะคะ อยากจะบอกว่าสารสกัดของทรีทเมนต์ค่ะ มีไว้เพื่ออะไรบ้าง มีอัญชัน มีโสมแดง มีหญ้าหางม้าทำให้ผมนุ่มนิ่มเงางามค่ะใช้คู่กันเป็นเซตแบบนี้บอกเลยผมทยอยขึ้นนะคะ
ค่ะ
และผมมันจะไม่ค่อยร่วง
ค่ะ
ตอนนี้แชมพูเหลือ 133 ขวดแล้วค่ะ โทรมาเลยค่ะ 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่@ KHUNMAI ใหม่บอกเลยค่ะใหม่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพราะว่าอะไรใหม่ทำงานร่วมกับทีมผู้วิจัยทีมผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุดและมีคุณภาพส่งทุกอย่างเนี่ยคัดสรรมาแล้วให้ถึงมือผู้บริโภคอย่างใส่ใจค่ะอยากจะบอกว่ารีวิวจริงอันนี้อยากจะอวดมากๆคุณจักรพันธ์ค่ะคนคนนี้เขาเป็นคนหัวล้านไข่ดาวกรรมพันธุ์หลังเขาใช้สเปรย์ผมคุณใหม่อย่างต่อเนื่องและมีวินัยผมเขาแน่นทุกอนูเลย้ค่ะอีกคนนึงนี่นะคะพี่ปิ๊กคนนี้คุณแม่ลูกสองฮอร์โมนตกหลังคลอดแล้วก็มีสารเคมีด้วยค่ะเพราะโกกผมบ่อยหลังใช้สเปรย์คุณใหม่พี่ปิ๊กบอกเลยค่ะดูอ่อนเยาว์มีหน้าม้าและวันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมนะทุกการสั่งซื้อค่ะคุณผู้ชมและแบรนด์คุณใหม่ค่ะมีส่วนช่วยสังคมมีส่วนช่วยคนไทยเพราะว่าใหม่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งค่ะไปบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งกับทางมูลนิธิรามาธิบดีใหม่บริจาคจริงสามารถเช็คได้และบริจาคอย่างต่อเนื่องบ่อยๆด้วยค่ะ
อื ม อืม โอ้ โอ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
3 ชิ้นตรงข้างหน้าจริงๆราคาเกือบ 6,000 เหลือ
โอ้โฮ
33 ขวดสุดท้ายโทรมาเลยค่ะที่ 021141888 จริงๆแล้ว3ขวดเกือบ 6,000 วันนี้ให้คุณจ่ายแค่ 939 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ได้รูดบัตรเครดิตได้แล้วย้ำเลยนะคะว่าสเปรย์ผมคุณใบตัวเนี้ยคนที่ผมบางผมร่วงผมแตกปลายหัวร้านกรรมพันธุ์ความเครียดอายุฮอร์โมนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายขวดเนี้ยขวดเดียวเอาอยู่ขวดขาวโลโก้ดำและมั่นใจได้เลยค่ะว่าหมดเซตนี้แล้วคุณจะรักผมการันตีด้วยรางวัลที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเป็นธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นค่ะ
โอ้นี่ไง ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณใหม่มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ apoptoday ของเรานะคะหมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามวันนี้เราจะลาไปพร้อมกับเพลงใหม่ของพี่หญิงลีศรีจุมพลนะคะผู้หญิงเทาๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันไม่ใช่นางเอกแต่ก็ไม่ใช่นางร้ายเป็นผู้หญิงเทาๆวัดก็เข้าเหล้าก็กินหนี้สินก็ต้องจ่ายชีวิตสู้กลับยังต้องรักษาใจไม่ใช่นางเอกใสๆไม่ใช่นางร้ายแต่ใจดี